We love เมียนมาเนี่ย กับอะไรอาร์ทริคุโนอะไรวะ นั่นแหละรวมพลังเพื่อนเอารวมพลังสวย สวยต้องรวมพลังแบบนี้แหละ ดักหน้าดูดมาฟืบ ทุบหน้า ทุบหน้า ทุบทุบใช่ว่าไม่ใช้มานานะ มึงยัง Flame Shot มาอีกเนาะ โดนไปดิมึงอะ Flame Shot อะ สับหัว สับหน้าแล้วก็สับหน้าสับหน้าสับหน้า
体が重い。
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile in flying something wrong ครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นฮีโร่ตัวใหม่นะครับนั่นก็คือ Phoveus V S V S V V V ช่างมัน โอเคครับฮีโร่ตัวนี้คือแบบเงื่อนไขการใช้ ulti อ่ะคือแบบบางคนงงไงว่าแบบ ใช้ยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับ passive ตัวนี้กันก่อนนะครับ passive ของตัวนี้ก็คือทุกครั้งที่แบบ ฮีโร่อีกฝั่งอ่ะใช้ skill พุ่ง skill blink หรือว่าใช้ skill charge เนี้ย มันจะลด cooldown ของ skill ของเราทั้งหมดทุก skill เลยนะครับ skill ละ1วินะคือแบบมันจะลด cooldown ทีละ1ถ้าแบบอีกฝั่งใช้ skill พุ่งหรือชาร์จอะไรเงี้ยอย่างลาซิลอสพุ่งชูพุ่งอะไรเงี้ยมันก็จะลด cooldown ของเรานะครับถ้าแบบอยู่ในระยะของเรานะระยะ8หลานะ ต่อมาเป็น skill 1นะครับ skill 1สามารถ stack ได้3ครั้งนะครับก็คือ skill นี้ทุบไปข้างหน้านะครับถ้าเราทุบปุ๊บแล้วเราออกจากพื้นที่มันจะมี damage แค่ครั้งเดียวนะครับเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ย มีแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ถ้าเราทุบปุ๊บแล้วเราเข้าไปเหยียบ skill ของเราอะทุบเสร็จปุ๊บเราเหยียบ skill เราเห็นปะมันจะมี damage 2ครั้งนะครับเพื่อนๆอันเนี้ย ต่อมาเป็น skill 2นะครับ skill 2จะเป็นการปล่อยดวงตาออกไปแล้วภายใน1วิอ่ะมันจะหุบเข้ามาแล้วรวบศัตรูเข้ามานะครับซึ่ง skill นี้ combo กับ ulti ได้ครับเพราะว่าแบบอีกฝ่ายมันจะรวบเข้ามาไงแล้วอีกฝ่ายมันการเป็นการเคลื่อนที่แบบ ไม่ใช่การเดินอ่ะเพราะว่ามันโดนดึงรวบเข้ามาเงี้ยเนี่ย เราจะใช้ ulti ได้นะครับเห็นปะว่า ulti จะขึ้นแล้วนะครับโอเค ต่อมาเป็น ulti นะครับผมเดี๋ยว ผมจะลองแบบ bot สัก2ตัวดีกว่า โอเคครับเนี่ยมีบอท2ตัวนะ ulti เนี่ยก็คือมันจะใช้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยปกติเราจะใช้ไม่ได้เราต้องมีอีกฝั่งฮีโร่อีกฝั่งอะใช้ skill blink หรือ skill charge นะครับ skill charge อย่างแบบ พวกลานเซลอตชาร์จอะไรเงี้ย แบบ คาโตชาร์จอะแบบที่มันเบ่งๆแล้วก็ชาร์จอะ skill 2ของคาโตอะ skill charge จะเป็นอะไรแบบนี้นะครับคือแบบ ส่วนพวก skill blink ก็จะเป็นแบบ เนี้ย skill พุ่งไปข้างหน้านั่นแหละเรียก skill blink โอเคครับเนี่ยถ้าเราแบบตอนนี้ยังใช้ ulti ไม่ได้ใช่ไหมเรากด skill 2ปุ๊บพอมันรวบมาปุ๊บเห็นนะเราใช้ skill ได้แล้วปุ๊บกด ulti มันจะโดดเข้าไปแล้วมันจะมีเนี่ย cooldown skill ulti ใช้ได้12วินะครับคือภายใน12วิเนี่ยถ้าแบบอีกฝั่ง blink เรื่อยๆเราก็โดดได้เรื่อยๆนะเนี่ยเห็นไหมมันจะโดดไปตามอีกฝั่งเลยครับก็คือจะล็อกที่อยู่ของอีกฝั่งครับคือแบบ โดดโดดไปโดดไปโดดไปแต่ถ้าเป็นแฟนนีเนี่ยมันจะโดดไป แบบ โดดไม่ทันแฟนนีนะ เนี่ยดูใหม่ เดี๋ยว เราดูแฟนนีโหนเนี่ยแฟนนีน่าจะโหนไปฝั่งนู้นนะเห็นปะ เราโดดปุ๊บเห็นปะ มันจะไม่ค่อยทันแบบพวกตัวพิ้วๆนะครับแต่ถ้าแบบตัวไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่อ่ะมันจะโดดทันอ่ะเนี่ยเห็นปะ พออีกฝั่งพุ่งปุ๊บมันก็เนี่ยเห็นปะอีกฝั่งพุ่งปุ๊บเราใช้ skill ได้อีกเนี่ยคืออันนี้ ulti เราหมดแล้วนะครับ ulti อยู่แค่12วินะภายใน12วิคือถ้าใครพุ่งอ่ะเราสามารถ กด ulti แล้วพุ่งสับหัวปุ๊บ ถ้าจะ combo แบบอีฝั่งมันไม่พุ่งจริงๆอ่ะเรา combo กับ skill 2ได้ครับ skill 2ปุ๊บรวบออกมาปุ๊บ ulti เราจะโผล่แล้วพอเรากด ulti ปุ๊บ พุ่งทุบปุ๊บเนี่ย skill 2เรายังใช้ไม่ได้เราใช้ Flame Shot แทนเห็นปะ Flame Shot ปุ๊บอีกฝั่งก็ไอ้นี่เหมือนกันเราก็พุ่งอีกปุ๊บเนี่ยแล้ว skill 2ก็มาพอมาปุ๊บหดเราก็พุ่งได้อีกทีหนึ่งนะครับแต่อันนี้มันตายก่อนไงบอทมันตายก่อน โอเคครับเนี่ยมันเป็นการเล่นแบบนี้นะครับก็คือแบบ ทำให้อีกฝั่งขยับแบบไม่ใช่การเดินเนี่ย ทำให้อีกฝั่งขยับแบบนี้แล้ว skill 1พยายามใช้ให้โดนนะครับถ้าใช้โดนปุ๊บเกราะเราเพิ่มแบบคือตัวนี้แบบเป็นตัวที่ถึกมากๆเลยนะครับ เนี่ย ถ้าแบบ ขนาดออกเกราะแค่ชิ้นเดียวยังถึกอ่ะ เพราะว่ามันได้เกราะจาก skill 1นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ครับว่าควรออกแบบไหนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆอุปกรณ์ผมก็จะออกประมาณนี้นะ เซตที่2นะไม่ใช่เซตแรกเซตแรกเป็นเซตป่านะครับคือใครอยากเล่นป่าก็ลองใช้เซตแรกได้นะครับแรง เซตที่2นี่เป็นเซตแบบ offlane หรือว่าจะเอาไปเล่นเลนกลางนะครับแต่เล่น offlane ดีกว่านะครับตัวเนี้ย ก็คือจะออกเป็นรองเท้า mana นะครับชิ้นแรกเพราะว่าแบบมันค่อนข้างเปลือง mana นะแล้วก็จะออกเป็นอมยิ้มนะครับเพิ่มความถึกแล้วก็เพิ่ม damage อ่ะเพราะตัวนี้มันต้องเล่นแบบช่วงกลางเกมถึงหลังเกมอยู่แล้วอ่ะคือแบบต้นเกมมันไม่ค่อยเก่งนะครับ แล้วก็เป็นดูดเลือดนะครับทำให้แบบเราแบบยืน fight ได้นานๆแล้วครับแล้ว จุดแบบคอมโบของตัวนี้เลยก็คือเนี่ยครับ Oracle นะครับ อันเนี้ยช่วยเพิ่มเกราะให้เราเมื่อเราใช้ skill หนึ่งครับ ปกติใช้ skill หนึ่งได้เกราะใช่ไหมมีอันนี้ไปปุ๊บมันก็จะได้เกราะเพิ่ม แล้วก็ออกเป็นเจาะเกราะนะครับ ดาบศักดิ์สิทธิ์ก็คือ ออกมาปุ๊บ เวลาเราตีใครอ่ะมันจะตีแรงถ้าเลือดเราเยอะไง แล้วก็ออกเป็นคิตตันนะครับทำให้แบบ skill แรงอ่ะตัวเนี้ยแบบนัวได้รัวๆนะครับ ถ้าแบบอีกฝั่งพุ่งเยอะๆนี่คือแบบ พุ่งจนแบบตาลายอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะออกประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะเล่นฟาร์มนะครับ ผมชอบฟาร์มไงแค่นั้นแหละเหตุผล โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ อัพ skill หนึ่งนำนะครับผม เพื่อเพิ่มความแรงนะ ผมเล่นเป็นฟาร์มนะ ถึงจะแนะนำ Flame Shot ไป แต่ผมจะเล่นฟาร์มอะ คนมันจะฟาร์มอะมันช่วยไม่ได้อะครับ มันก็แบบเล่นคล้ายๆกันแหละ แค่อยู่คนละเลนอะ ตัวนี้แบบต้องรอมีของหน่อยนะครับ ถึงจะแบบจะโหดนะ ถ้าแบบ หรือแรกๆเลยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เพราะนั้นเราฟาร์มไปก่อน ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน จริงๆ ถ้าแบบเราได้ฟาร์มคนเดียวนี่แบบ เราจะเกิดเร็วนะ ก็คือทีมนึงอ่ะ ไม่ต้องคนละครึ่งช่วยกันฟาร์มก็ได้นะ คือแบบให้คนไหนคนหนึงฟาร์มไปก่อนก็ได้ อันนี้คือแบบ เขาเลือกฟาร์มมาตอนหลังไง คือผม เลือกฟาร์มไปแล้วอะ แล้วแบบ ก่อนจะเริ่มแม่งก็เลือกฟาร์มอะ ก็เลยแบบต้องแย่งกันฟาร์ม ก็เลยต้องแท็กเวลตรงกลางนี่ไง ฝั่งไหนที่แบบมีตัวฟาร์มตัวเดียวมันจะเกิดกว่านะครับ ฝั่งนั้นจะรวยกว่า
Okay.
แต่ความคิดที่ว่าแบบคนละ buff นี่แบบ อันนั้นมันใช้ไม่ได้กับปัจจุบันแล้วนะครับ ด้านนอกฟิกหลบ ท่าเสียนี่หว่า คือตัวฟาร์มเนี่ยตอนช่วงต้นเกมนี่แบบ มันจะได้ creep เนี่ยไอ creep lane เนี่ยเห็นไหมได้น้อยมากนะครับ สำหรับใครที่เล่นฟาร์มนะครับ คือแบบ อย่าฟาร์ม2ตัวนะ จริงๆ มันจะไม่เกิดสักตัว ที่แบบผมเห็นแบบเขาเล่นกันเยอะแล้วเนี่ยแบบ ฟาร์ม2ตัว คือมันฟาร์มได้แค่บางตัว มันไม่ใช่ว่าแบบจะมาฟาร์มทุกตัวอะไรเงี้ย แบบบางคู่มันก็แบบฟาร์ม2ตัวได้ไง อย่างแฟนนี่หรือลานซิลอตอะไรเงี้ย อันเนี้ย ถ้าเล่นด้วยกันอ่ะ เขาเล่นแผนนักฆ่า3ไง ก็คือแฟนนี่ลาซิลอตเซเลน่า ฟาร์ม3ตัวนะ อันนั้นคือแผนนักฆ่า3แต่ถ้าแบบเล่น hyper ปกติก็แบบ ยิ่งฟาร์มเยอะก็ยิ่งเกิดช้า แล้วตัวเราเป็นตัวระยะประชิดนะครับ ต้องแบบ รอ late หน่อยอะ ทุบทุบ ทุบ ทุบ ตัวลัดตัวลัดแล้ว นี่ไงเสร็จพี่ไอ้น้อง เดี๋ยวตอนท้ายเกมแล้วแบบบวกนัวๆตัวนี้แบบโคตรมันบอกเลยโดดไม่ยั้งยิ่งฝั่งมีชูนะ อ้าว มาล็อกเพื่อนเรานี่หว่า เอาดัดเขาฟาร์มมานะเดี๋ยวเราตามไปเก็บซากเลย อ้าวเฮ้ยไม่เหลือซากให้ถึงมือเลยเว้ย สกิลไว้ปึ๊บกดเออนี่ไงได้อยู่ดิ ทุบหน้าทุบหน้า ทุบหน้าแบะ ตายไหมไม่ตายเสย ต้องรอเลทหน่อยนะครับต้องมีของก่อนนะ เล่นแบบนี้เล่นยาก ไปสักนิดหนึ่ง พอได้ S10 ไอ้ตัวนี้มันเก่าจังละ เก่าจังวะเก่าจังวะ ยังไงอ่ะก็เจอได้อ่ะก็เจอได้ ก็เจอได้อ่ะ แตกไปดีเจอได้อ่ะ <laughs> จริงๆเบนปรับมาใหม่แล้วนะครับเบนอ่ะคือไม่ใช่กายภาพแล้วนะกายภาพแค่ skill แรก skill เดียวนะครับ คือที่เหลือเป็นเวทหมดนะครับเบน เวทนี้แบบอย่างแรงอ่ะ คือแบบออกกายภาพมาแบบเบนตัวนี้คือแบบไม่ใช่แล้วอ่ะ อันนี้คือผิดนะครับ คือกายภาพมันก็เล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะแต่ว่า มันไม่โหดอ่ะจริงๆ ไอแบบกระโดดต่อยแบบเอาดัตนี่ก็พุ่งได้นะครับ เป็นการแบบพุ่งเหมือนกัน แล้วก็เริ่มมั่วแล้วนะครับ เหมือนว่างกันอะที่ไม่รู้จะทำอะไรฟาร์มแม่งเลยดีกว่าแต่ละคน เอาดิเอาดิเอาดิ เรียบร้อยโดนดึง เอามันเพื่อนเอามันอย่าไปหยองมัน แตก Late game ออดัสเขาก็เก่งเหมือนกันนะมันเป็นตัว late อยู่แล้ว เจอตาวิเศษเห็นนะ ตาวิเศษเห็นโอ้ยไม่ได้ค่าอีกแล้ว โดนดึงไปดิเวล เอ้ยโอ้โหฟังโก้แค่นี้ทำเป็นดึงไม่โดนอะไรวะคือเอาเรานั่นแหละแช่มันแช่มันเฮ้ยยังไม่แช่ยังไม่แช่ น่าจะแดงแล้ววะแดงละแดงละ เข้าไปดีกูไม่ใช่แดงนะฮัลโหลเพื่อน มึงเข้าเลยมึงแทงอ่ะนั่นแหละ เออสวยสวย เอาดีเอาดีครับตีดิ นี่ไง นี่ไงสุดท้ายกูก็แทงอยู่ดี เฮ้ย จริงๆไปเล่นเลนอื่นดีกว่านะ เดี๋ยวบัฟกัน ตัวเนี้ยใช้มานาเยอะเหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช้มานานะ มึงยัง Flame Shot มาอีกเนาะ โดนไปดิมึงอะ Flame Shot อะ สับหัว สับหน้าแล้วก็สับหน้าสับหน้าสับหน้า ไอ้น้องอย่าห้าวพี่ ดูลูกตุ้มพี่ด้วย เอ้ยแน่ อะไรชูอันนี่เตะเบนมันเลือดน้อยเตะมันเตะมันโอ้โห อะไรวะ เอาเลสกัน เอาป้อมกันดีกว่า ระวังระยะโดนดึง นี่ทุบทุบ ใครจะเป็นผู้โชคดี เขียวดากเขียวดาก โดนแล้วโดนแล้วเอ้ยดึงมันมาเล่นข้างนอกนั่นแหละถูกแล้วเพื่อน จริงๆเอาเลนข้างขึ้นได้นะไม่จำเป็นต้องเล่นแต่เลนกลางนะจริงๆแบบ เนี่ยเกมเสียเปรียบอะคือแบบ มันเล่นได้หลายเลนอะคือแบบ ไปยังไงไปเลนข้างเอ้ยไปเลนกลางก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะคือแบบ ไปเคลียร์เลนข้างอะไรเงี้ยมันดีกว่าแบบไปยืนรอตรงกลางแล้วแบบ รออีกฝั่งสวนอะ อะไรกดฟาร์มใส่คิดว่าเจ๋าเหรอคิดเก๋าเหรอ คิดว่าเก๋าเหรอ หุบ พุ่ง หุบ ทุบทุบ อย่าห้าวน้อง เอ้ย สรุปคือไม่มีใครเคลียร์เลนเลยใช่ไหม เอ้ยไม่เคลียร์ก็ไม่เคลียร์ปล่อยแตกเลยป้อมอ่ะไอ้เหี้ยถ้าป้อมมันเก่งมันไม่แตกหรอก ไม่ต้องเคลียร์ เอ้ยโจมตีเลย นู้นมึงไปโจมตีนู้นมึงโจมตีบัฟกูทำไมเนี่ย อ๋อช่วยตีแบบนี้นี่เอง เฮ้ยมันออกมาเล่นลึกแล้วเอาเลยดิ โดนสับหัวไปดิ อะไรอะไรอะ อะไรอะ รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว ไม่มีอะไรจะไปแข่ง เขา อ้าวเพื่อนตายหมดแล้วนี่หว่าโอ้โหเหรอวะแค่นี้ทำเป็นตายแหมถ้าเป็นอ่อนแอดูดิป้อมมึงไม่ดู แล้วอะไรของมึงน่ะ ไอเบนกายภาพ อะไรเนี่ยโอ้โหอยู่ที่ฐานตามมา มึงก็รู้ว่าเขาฟาร์ม มึงก็เอาฟาร์มมาทับแล้วเอามาตอนสุดท้ายด้วยนะตอนแบบคือแบบตอนจะเริ่มอ่ะ เพื่ออะไรกูไม่เข้าใจ มึงเพื่ออะไรไอ้8765คิดว่าหล่อดิคิดว่ามีหนวดแล้วเท่อะดิฮะ คิดว่าดาบเฟี้ยวมากมั้ง เอ้ยมึงอยู่ที่ฐานเอ้ยกดผิดกดผิดมึงต้องอยู่ที่ฐานเดี๋ยวแม่งลาดไอ้ตัวเนี้ย อ่ะตามมาใหม่ไอ้น้อง ตัวเคลียร์เลนก็ไม่มีนะเวท2ตัว ถ้าไม่เอาหลอดไม่ชนะไม่ได้นะ มันหลุดคนหนึ่งแล้ว โอ้ยไปทันเพื่อนบวกไหมเนี่ย ถ้าเราอยู่ในไฟก็สู้ได้อยู่นะแต่ว่าส่วนมากมันจะแบบ มันไม่มีคนเคลียร์เลนไงเราก็เลยไม่ได้อยู่ในไฟไง แล้วพอเราอยู่ไม่ได้อยู่ในไฟปุ๊บมันก็สู้ไม่ได้ไง เนี่ยถ้าเราอยู่ในไฟเราก็ทุบแบบนี้ไงทุบแบบนี้ไง นอนๆข้างหลังแตกหมดแล้ว วิ่งสวนกันเลยเอาดัด ได้ตามไม่ทันนะ ต้องเอาตัว hyper เขาก่อนนะไม่งั้นเราไอ้นี่ยาก เอ้ยแทงเขามาเล่นไกลกว่านี้ก็พอใครแน่อยู่ เอ้ย มาเพื่อนมา เออนั่นแหละมาช่วยกันเอ้ยฮิวดาวมาช่วยหน่อยดิโอ้โหแต่ละคน damage อย่างกับ เห็นแต่ว่ากูฟาร์มก็เถอะกูไม่ได้แรงขนาดนั้นเพื่อน ซอยแน่ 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 เราแตกนะแต่เรายอมแตกให้เพื่อน แตกให้เพื่อนได้เพื่อเพื่อนจะได้หลอด แต่ก็ไม่แตกว่ะ เก่งเกิน แต่บ้านจะแตกอะดิเรื่องของเรื่อง ต้องอจบนะครับสำหรับเกม4-5นะคือแบบถ้ามีหลอดได้หลอดปุ๊บอจบเลย อ้าว มีคนหลงเหลืออยู่ตรงนู้นมีแข็งปะนะเวลมีแข็งไปรับหน่อยได้ไหม โอ้โหอันติผิดข้างว่ะเพื่อน สับเลย สับเลยสับเลย ขึ้นบ้านไม่ได้นะเสียหลอดฟรีวะเนี่ย โอ้ยโดนใครยิงวะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นดิโอ้โหโอ้โหดู วิ่งเกินเกินมึงเกินมึงเกิน เกิน เกิน มึงก็เกินบางทีอะ มึงก็เกิน เกินมึงเกินเอาดัดมึงเกิน มึงเกินไอ้สัสมึงเกินเอาไม่สู้วะโอ้อะไรวะสู้กันอยู่ดีๆวิ่งเสย ต้องรวมพลังกันแล้วเรา3คน วีเลิฟเมียนมาเนี่ย กับอะไรอาร์ทริคุโนอะไร นั่นแหละรวมพลังเพื่อนเอารวมพลังสวย สวยต้องรวมพลังแบบนี้แหละ ดักหน้าดูดมาฟืบ ทุบหน้า ทุบหน้า ทุบทุบทุบ มาดีเอามาดี เฮ้ยเบน มึงหลุดแล้วอ่ะมึงแทงป้อมดิมึงหลุดอ่ะ นั่นแหละสวย เบนเข้าไปเลยเพื่อน ชูมึงเตะเบนดินะ เฮ้ยไม่มีอันตีไม่เป็นไร จบจบจบจะจบจะจบไหมสับหน้าก่อนสับหน้าก่อนไอ้เหี้ยยังไม่ได้ฆ่าอีก ถ้าแบบได้ฟาร์มดีๆมันก็คงแบบไม่ยื้อขนาดเนี้ย โอเคครับเพื่อนๆก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้ก็คือแบบ คือเบนอะ แบบเนี้ยควรเล่นเวทนะครับเพื่อนๆแบบ กายภาพก็เล่นได้แต่ว่ามันไม่สุดอะมันได้แค่ skill แรก กายภาพอะมันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่อะ คือถ้าจะเล่นเบนกายภาพเล่นตัวอื่นดีกว่า แต่ถ้าเล่นเบนเวทนี่ต้องแบบ จบจ้าบเลยครับตัวเนี้ยบอกเลยแผ่นเนี้ย โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับเทคนิคการวิธีการเล่นฮีโร่ตัวใหม่เนี่ย ใครที่แบบอยากเล่นตัวใหม่แชร์ไปให้เพื่อนดูด้วย จะได้แบบรู้ๆกันว่าแบบเล่นแบบไหนตัวใหม่อะ ไม่ต้องเอามาฟาร์มก็ได้นะผมแค่อยากฟาร์มเฉยๆโอเคครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ